วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนิกรแสงเกต ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด เป็นประธานการประชุมถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Knowledge Management KM เสริมสร้างองค์ความรู้ภายในองค์กรในหัวข้อ กรอบแนวคิดการจัดทำและนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการเกษตร โดยนางสาวพรทิพย์เทียบเพชร ผู้อำนวยการส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งมีข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และจ้างเหมาบริการ เข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร นางสาวพรทิพย์เทียบเพชร ผู้อำนวยการส่วนแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจการเกษตร ได้อธิบายถึงแนวทางการจัดทำผลิตภัณฑ์ภาคและจังหวัดของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้จัดทำ จี ดี พี เป็นการจัดทำผลิตภัณฑ์ภาคและจังหวัดด้วยวิธีแบบบนลงล่าง Top Down จี อาร์ พี เป็นการกระจายมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จากระดับภาพรวมทั้งประเทศ จำแนกย่อยเป็นผลิตภัณฑ์ภาคและจังหวัด จี พี พี เป็นเครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจและสังคมในระดับภาคและจังหวัดของประเทศไทย แนวทางการจัดทำ จี ดี พี ภาคเกษตรนั้น สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จัดทำ จี ดี พี เป็นรายไตรมาสและรายปี โดยร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กองนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตร จัดทำ จี ดี พี ภาคเกษตร เป็นรายไตรมาสและรายปี ด้วยวิธีประมาณการประกอบด้วย ห้า สาขาการผลิต ได้แก่ สาขาพืช สาขาปศุสัตว์ สาขาประมง สาขาบริการทางการเกษตร และสาขาป่าไม้ นำไปสู่การประมาณการภาวะเศรษฐกิจการเกษตรแบบรายจังหวัด โดยคำนวณดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตร ดัชนีราคาสินค้าเกษตร และดัชนีรายได้เกษตรกร ประมาณการ จี พี พี ภาคเกษตร โดยใช้ดัชนีผลผลิตเป็นเครื่องชี้ และการเขียนรายงานภาวะเศรษฐกิจการเกษตร การนำไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง ใช้รายงานสถานการณ์เศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัด และเป็นข้อมูลสำหรับเตือนภัย ใช้เป็นเครื่องมือในการเปรียบเทียบ ภาวะเศรษฐกิจการเกษตร ระดับการพัฒนา และรายได้ระหว่างจังหวัด สอง ใช้ในการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ หรือแผนพัฒนาการเกษตรของจังหวัด สาม ใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผน โครงการ กำหนดนโยบาย และมาตรการแก้ปัญหาทางด้านการเกษตรของภาครัฐ และ สี่ ใช้ในการติดตามประเมินผลการพัฒนาด้านการเกษตรของจังหวัด ทั้งนี้นอกจากจะอธิบายกรอบแนวคิดและการจัดทำภาวะเศรษฐกิจแล้วนั้น ได้เสริมการนำเสนอภาวะเศรษฐกิจการเกษตรในเวทีต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้ ทักษะ และความเชี่ยวชาญที่มีความถูกต้อง แม่นยำ รวดเร็ว ทันสถานการณ์ และมีประสิทธิภาพ